เฮ้ไปใกล้เขา โอ้ยกูไปใกล้เขา ไปใกล้เขา อ่ะใส่ถุง อ่ะ
อธิบายให้หน่อยค่ะว่าเราไม่ได้ส่ง
อันนี้เราไม่ได้ส่งเสริมนะเอออันนี้เราเรามันเป็นศาสตร์ของเขาอ่ะ
ขาเอาขาลงอ่า
มันเป็นศาสตร์ของเขาจริงๆนะครับเออเอาผมก็ไม่นี่หรอกเอา เอาแม่เอาแม่อ่ะ
เอามาให้ไม่ให้เขาจับ
ให้จับให้จับเอาให้จับเอาจับจับ
จับเองใช่ไหม
อ่ะจับ อ่ะเฮ้ยมามาใกล้ๆดิล่ามอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยกูก็คุยไม่เป็นล่ามนี่ก็อยู่ซะห่างไกลไอ้ชิบหาย
แต่อันนี้หนูถ่ายแต่หน้าเขา
เออถ่ายได้มันถ่ายหมดเลยถ่ายหมดแหละ
เอาอันนั้นไปไหนมาเนี่ย
เออคิดมาก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อ่ะรอเขาก่อนอ่ะเอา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  เอา
อันนั้น
เอาโมร็อกโค
ไม่
โซ่ไอ้เหี้ย
รู้แล้วขอพี่เถอะ
อ่ะมาอ่ะมามา
อ่ะมาแป๊บ
มากันก่อนอย่าอย่าเพิ่งอย่า
เอาฟังฟังฟังพี่บุญฟังก่อน
นี่
ไปใกล้มาใกล้เขาครับเฮียเฮียเขาบอกมานี่
ตรงนี้มาใกล้ๆ
ดาวดาวนั่งลงดาวดาวดาว
อ่ะ อ่ะจับก่อนฮะเถอะ ฮะอ่ะบายบายละ
bye bye แล้วอ่ะ
เอาจับจับข้างล่างจับคอมันไว้
อ่ะ goodbye อ่า goodbye
จับ
เออ เออเอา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  เออ เออเอาเอาเอาไล่หมาไล่หมาไปไอ้เหี้ยใครก็ไล่ ไอ้ ไอ้ แล้วเราเลือดยังไง
จับโบ้จับโบ้
เราเลือดยังไงต่อบอกบอกเลยไอ้คนแล้วเมียอยู่ไหนอะผมต้องทำยังไง
โบ้ออกมานี่เร็ว
เลื่อนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอไอ้นี่ปุ๊บ
รอเขาไปแล้วใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวจะมาพันธนาการกับเจ้า
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเขาไปแล้วเชือดไก่คือเขาไปแล้วครับอันนี้มันเป็นหมอผีทางแอฟริกาเหนือนะครับ
ค่ะ
แอฟริกาเหนือนะ เออมันก็เลยต้องแบบนี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะส่งเสริมความรุนแรงอะไรเลยนะครับ นะเอาโอ้เขาเขาดิ้นเหมือนไก่แล้ว
ไปไป
เขาดิ้นเหมือนไก่แล้ว ไม่ใกล้แล้วเลยเออเขาดิ้นเหมือนไก่แล้ว เอา
อันอันนี้หมายความว่า
เอาดิ้นเหมือนไก่แล้ว ก็คือพวกนี้มันก็ต้องแก้แบบนี้นะครับบางอย่างมันก็
มันเป็นศาสตร์ของทางฝั่งนู้นนะคะ
เหมือนการเรียนปอบอะครับปอบก็แบบนี้แหละเชือดแล้วก็ทำให้มันฟื้นอะ
อืม
โอ้ยกู ตาย เอา กี่คนดูนี่เขาดิ้นเหมือนไก่นะครับได้ดูนะครับไก่ก็ดิ้นแต่ผมไม่ได้ไอ้นี่เขาสั่งเองนะ
ครอบครัวทำเอง
ใช่โอเค
ครอบครัวเราทำเองอาจารย์ไม่ไม่เกี่ยว
มาใกล้ได้มาใกล้ได้นะพี่นักสอยนะเออไม่ได้ได้ได้ ไก่เขาก็ดิ้นอยู่ ลองไว้เออคือเขาจะไปขัด อ่า กู๊ดบาย เขาจะเหมือนไก่อะ ท่านก็น่ากลัวพวกนี้หมอผีงั้นก็เล่นกันแรงนะครับ ก็เล่นกันตายแหละ โอ้โหแม่นี้ on the bed นี่เลือดเลือดแม่เลือดไก่นะ อ๋อเลือดแม่เนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะแม่ไม่เป็นไรเก็บไว้
ไม่
ไม่ใช่เลือดไก่ไม่เป็นไรนะเก็บไว้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องทำอีก
แม่นี่เป็น the best เลย the best the best โอ้โหเหมือนไก่นะเขาก็เหมือนไก่ไม่ต้องไปลองเขาปล่อยเขาเลย
อืม
ปล่อยเขามาอยู่ผมเนี่ยปล่อย
เขาก็ไม่นั่นเลยแต่หัวเขาไม่ฟาด
The best การปลดคำสาปเลยง่ายนะถอนคำสาปแหละ
อืม
คือถ้าเกิดเป็นทาง ต่างประเทศยุโรปก็คือการถอนคำสาป พวกนี้ครอบครัวเขาโดนต้องคำสาปมา
อืม
คำสาปจากหมอผีมอร็อกโก
อืม
ง่ายๆเลยอย่าเขาจะไปเรียกเป็นไสยศาสตร์ก็ก็ใช่ถ้าเมืองไทยแต่ถ้าเกิดทางต่างประเทศคือคำสาป
อืม อืม
ถอนคำสาปด้วยวิธีการนี้แหละชีวิตกับชีวิตเนี่ยดูเนี่ยเขาดิ้นก็ดิ้นคอกันเนี่ยจนกว่าจะขาดใจว้าย มันก็มีครับแบบนี้มันเป็นการแก้ที่มันโหดมากเลยมันคือการใช้ชีวิตแลกชีวิตอย่างเงี้ย แทนชีวิต พัฒนาการ กี่วิวเลยไก่เว้ย
สองร้อยห้าสิบสาม
โอเคแชร์เยอะๆเว้ยแชร์เยอะไอ้เหี้ย นานๆจะมาทีแบบนี้ ได้ศึกษาดู
ใช่ค่ะเป็นกรณีศึกษา
นะ พอได้ศึกษาแค่ศึกษา เพราะเมื่อก่อนพี่เขาถ่ายรายการพิศอะไรนะชั่วโมงพิศวง ตอนนี้สวงแน่เลย <laughs> โดนกับตัวเลย นะ
แล้วบางคนก็บอกว่าเออเกิดเพ้อเจ้อหรือว่างมงายอันนี้วิศวกรนะคะทำงานสนามบินนะคะ
ใช่ อันนี้วิ
พูดได้ห้าภาษาแต่ไม่ไม่ขอบอกบอกนะว่าสายการบินอะไร
พูดนะ วิศวกรสนามบินพูดได้ห้าภาษา
ค่ะ
คือเอาง่ายๆว่าไอสัตว์รวยอ่ะไอ้เหี้ยคนเขามีการศึกษาสูงอ่ะแต่ว่า
มีการศึกษาแต่ว่าแบบ
เขาโดนคำสาปผมเรียกคำสาปนะต่างประเทศอ่ะอันนี้คือการแก้คำสาปและถอนคำสาปแล้วกัน นะเป็นการเจรจาและคุยกันนะครับในการถอน ก็ดูเขานะ
แล้วก็คือเขาบอกว่ามันไม่ไม่สามารถที่จะ ใครช่วยออกได้ต้องมาให้อาจารย์ช่วยแบบหมายความว่าช่วยส่งให้
ก็คือบินตรงเอาง่ายๆเขาพูดเองอ่ะ
อืมตรง
บินตรงมาจาก ประเทศกาตาร์ ผมรู้แล้วสายการบินไหนกาตาร์
โดนถอดแบบ
พูดเล่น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  อันนี้สายการบินในนี่ครับ
ทั่วโลก
หนองลิงหลังลิงขบ แอร์ไลน์
ราชบุรีแอร์ไลน์นะคะ
เออราชบุรีแอร์ไลน์
เออดีเหมือนกันนะ
ราชบุรีแอร์ไลน์ครับอันนี้
โอเคเออดีดี
เมื่อกี้พูดเล่นเอาครับ อืม โอ้โหเข้ากูไปเนี่ย เออเขากำลัง
เขาออก
ถอนคำสาปตัวเอง เมื่อวานนะได้ดูคลิปแรกนะครับแชร์เยอะนะแชร์เยอะ พวกที่ดูอยู่นะโอ้โหไล่หมดเลย ผมจะดีใจมากเลยเขาหายปกตินะ ถ้าเกิดเขาบินมาคราวหน้าปู่คงจะเสร็จแล้วนะครับขนาดยี่สิบเมตรได้ ความสูง บริเวณตรงนี้แหละที่เขานอนอยู่แหละจะขึ้น โอ้โหเขาจะขาดใจ แต่ว่าคนทำนี่ จ้างแพง
เป็นพื้นบ้านมัน เพื่อนบ้านมันจะทำพวกนี้กันเยอะ
ใช่แถวนั้นทำเยอะอ่าเริ่มดีขึ้นครับอาการเริ่มสงบสติอารมณ์ ได้มากขึ้นแล้ว อ่ารอแป๊บหนึ่งโจไม่ต้องไอ้เหี้ยนั่งเฉยๆ ใจเย็นเตรียมไปต้มไก่อย่างเดียวมึงไอ้เหี้ย ยัดเป็ด เริ่มดีขึ้นเริ่มกู้แล้วผมก็ต้องไปถอนคำสาปอีกนะครับข้างใน โดยการใช้เลือดนะครับในการเขียนไว้ที่บริเวณข้อมือที่เขาผูกไว้ ต่างๆนะใช้โบนเลือดเหรอ
อาจารย์อาจารย์สามารถเขาได้เลย
สะพุสะเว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 สะเวสะพุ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 สะพุทธังพุทธเวสโนนะโมพุทธายะเวสะพุสะเวสะพุสะ เวสะพุสะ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 นะถอนออกไปให้หมดเด้อนะถอนไปให้หมด ไปให้หมดถอนไปให้หมดเวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะถอนไปให้หมดเวสะพุสะถอนออกไปหมดเวสะพุสะ เวสะพุสะเวสะ เวสะพุสะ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  เวสะพุสะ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  เวสะพุสะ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  เวสะพุสะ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  นี่คาถานี้นะครับให้ท่องเองด้วยนะครับเวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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 ดูมาเยอะดังหน้าเลยคุณ ซักเคาะเท้าโอเคกูดเอาโอ้โอ้ยเขาบอกเองนะครับข้าก็โอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเมื่อวานนี้เนี่ยใครได้ดูครับไอ้นี่มากเลยไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไข่แตกเฮ้ย เอาเลย โอ้ย หลุดออกไปหอยเลย เฮ้ยเอาพอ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  โอ้โหแหมพูดภาษาไทยได้ด้วย ค่อยๆตามเขาครับ ตามนั้นนะเดี๋ยวก็เลือด เอาเอา เอา สักขะทอวุฒัง สักขะอ๋อสะดุโอเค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 สักขะทอวุฒัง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  สักขะทอวุฒัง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 เวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทอวุฒังสักขะทอวุฒัง สักขะทอวุฒังสักขะทอวุฒัง สักขะทอวุฒัง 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 โอเค สักขะทอวุฒังสักขะทอวุฒังสักขะทอวุฒัง เวสวรรณวุฒังนะเวสะภุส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 ะ สะภุเวสะภุสะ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 เวสะภุ ทุกที่เว้ย ไป เวสะ
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยโอเค อืม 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 โอ้โหดูตรงนี้ โอ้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  เวสะภุสะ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 สะภุสะเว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 ไปเลยเวสะภุสะ get out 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 เช็ดแป๊บนึง get out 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 โอ้ย get out โอ้ย get out get out เอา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  get out เอาเอา get out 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 โอ้ยโอ้ยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าประเทศไทยกับต่างประเทศคล้ายคลึงกันครับที่ลับครับกระดอ หรือถ้าเกิดภาษาง่ายๆเลยคือกระโปก แล้วก็กระดอครับ นะ เราทำตามที่เขาบอกนะไปเลยนะ get out get out หลายปีประมาณกี่ปีนะที่ทรมาน คำสาปสิบปีครับถอนคำสาป สิบกว่าปีแล้วเฮ้ย get out ไปโจขอบคุณมาก ผมยับ รับมีดกันมันหินรับมีดอ่ะมันจะคม อืมถ้าไม่ได้หัวโจนี่คงไม่คมอ่ะ
Take out from food also ไหม Take out from food ไหมอาจารย์คะช่วยไล่จากตรงนั้นออกไปเขา
โอเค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  โอเค
คือเขามัน มี ไม่ไม่ไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับ
เราได้เลย
ใช่
ใช่เมื่อกี้ตีก็ไม่แข็ง
ไม่แข็ง
นิดเดียวของผมใหญ่กว่า เฮียกูว่าไม่เจอเลย
คือไม่สามารถ
ไม่ได้เลยใช่ไหมแหมใครทำกูอย่างนี้กูฆ่าละโคตรเลยสัตว์ ถ้ากูเจอคนใส่มรโคเนี่ยไอ้เหี้ย
อาจารย์เขาก็แบบไม่สามารถ
อ๋อไม่ได้เลยนกเขาไม่ขันเลย โอ้ตาย
คือไปหาหมอไปมาทุกอย่างอะคือเรา พิสูจน์ทั้งสองทางนะคะไม่
คือเขาพิสูจน์หมดนะครับห้าประเทศนะเอ้ยพูดได้ห้าภาษาทำงานดีดีเป็นวิศวกร อยู่สนามบินราชบุรี
ใช่ค่ะราชบุรีแอร์ไลน์ค่ะ
นะครับ ราชบุรีแอร์ไลน์
ใช่ค่ะ
ครับ ราชบุรีแอร์ไลน์รอปู่เสร็จแล้วนะมานะ ข้าจะจำเองไว้ตลอดเลยเฮียในชีวิตของข้าเนี่ยถึงกูตายกูจะจำไว้เฮีย
เป็นทุกอย่างให้แล้ว
กู บอกกูทุกอย่างอ่ะรับมีดก่อนอืมอืมอืมอ๋อ กู รีวิวเนี่ย ไก่ โอ้โหไอสัตว์อย่างเงี้ยดูกันเยอะนึง อืม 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 อืม
แต่กระทำทำด้วย
สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังทำกันบ้านมาดีไหมสักขะทาไม่ใช่หน้ามานะเฮียกูเพิ่งรู้จักกันสักขะทาวุธัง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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหม เออเออเอาหัวมามีดดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคม เปรียบเสมือนยักษ์นนทกเลยนะ ไอ้โจ ชาติหน้าเกิดมามึงยังมีสิทธิ์หน้านะ โอ้นี่คอคอคอ โอ้โหโอ้โห จะได้หายสิบปีสิบกว่าปีคำสาปโมร็อกโก คนนี้ดูกันบุบบับบุบบับ กวนเหมือนกันเลยนะ
ทำได้มาจากพี่พี่สาวกับพี่เขยเขาทำมาให้เลี้ยงดูเขาก็คือคุณแม่ไม่สามารถจะมีครอบครัวได้
โอ้โหแสดงว่าเขาทำไว้เพื่อให้อยู่กับบ้านเลย
ใช่ให้เลี้ยงเขาค่ะให้เลี้ยงเขาไปดูแล
นี่ก็ไม่มีลูกใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อยู่กันมากี่ปีแล้ว
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปี โอ้โห
ไม่ได้ทำอะไรเลยสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเป็นแม่ชีเลย กูว่าแล้วกูก็กูก็คำอยู่ตอนที่สักขะทาวุธังเวสะภูสะไม่มีเลย อย่างนี้กูสู้ได้ เออไอ้เหี้ยมันน่าจะเปิดตั้งนานแล้วนะ คิดได้ได้อยู่ จริงๆเมื่อกี้กูทำข้างในก็ได้นะ อืม โอ้ย ไอ้พลอยหายเลยเหี้ยเจอเคสนี้เข้าไป ไอ้พลอยหายเลยพลอยบอกไอ้สัตว์เมื่อวานนี้ร้องอยู่ พลอยกูเจอเคสนี้กูหายทันที แต่มีดจะไม่คมไว้รับแป๊บนึงก่อน ขวานฟ้ากูวันนี้ โอ้ยมันทำกูถ้ากูทำกูอย่างนี้นะกูไม่ยอมเลยเฮียกลวยไม่แข็ง ไอ้สัตว์กูเกลียดมาก กูตามกูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้เลย กูรับไม่ได้เลย เกลียดเทียนะ
สิบแปดสี่สิบสี่
เอ๊ะ
แอบเดี๋ยวแต่ว่า
เอ้ย ตัดก่อนก็ได้ฮะมันยาว ลงยากพอแล้วไอ้ไก่มันไล่อยู่แล้ว โอ้ยเดิม นี่ เวสะภุสะเวสะภุสะไป เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ นี่กูขูดไก่เข็ดเลย เวสะภุสะไป เวสะภุสะไม่ไรไม่ไรไม่ต้องถ่ายเลย มีอันนั้นอยู่ไงของไก่อยู่ เอาดูข้างนี้ดิดูดิข้างนี้หน่อยเอาให้จบไป ให้จบวันนี้ เอามือละมือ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  กูต้องขูดออกอีกนะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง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  สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังรับมีดหน่อยไหมไม่คมแล้ว รอดูความเปลี่ยนแปลงเขาหน่อย ถ้าไม่ได้โจนี่แย่เลย โอ้หน้ามืดแล้วไอ้เหี้ย เอาโอ้ย เอารอ เราก็เนี่ยแหละเราก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อย มาได้ครับช่วงนี้ร้อนตัง สร้างเยอะ ใครเป็นเจ้าภาพได้ครับปู่สองล้านเองครับ ยี่สิบเมตร ประมาณนะครับ สองล้านเองเยี่ย <laughs> ไม่ทำก็ไม่ได้แล้ว ครับสร้างปู่ท้าวเวสตรงนี้นะครับตรงที่ผมเนี่ยแหละครับที่ฝรั่งนอนอยู่นะครับ ที่ชาวต่างชาตินอนนะครับบริเวณนี้เลย นะ ได้ไล่เลยครับ โอ้โห โอ้โหเหงื่อครับ นี่ครับ โอ้โหแฟนอยู่ห่างๆยังห่วงเลยเนาะ นี่ก็เป็นเลือดเลือด อืมอ่ะ โอ้ย นี่เขาอันนี้อยู่กำลังเขาเรียกกำลัง อันนี้อยู่ เออ เออ อ่าโอเคโอเค ไปเด้อ เด้อ ไปเด้อเวสะภุสะเด้อ ไป ครั้งแรกในชีวิตนะครับโมร็อกโกนี่ก็ไม่รู้เลยนะครับต้องทำตามแบบเขา เพราะผมไม่ได้เรียนมาหรอกครับแบบนี้ งงเหมือนกันครับ ไก่ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เอ๊ะ โอ้นี่เขาจับเองนะครับ โอ้โห มาถ่ายไว้นะลองจับอยู่ไหนนะ จับประคองข้างหลังไว้ นะโอ้ โหเรียบร้อยเข้าไปละ โอเค แม่เหมือนหลวงพี่เท่งไงก็ไม่รู้ อืม กูด กูดโอเค กูด นะ เอาไปเราจะได้ทำสาบข้างในต่อ
แล้วก็แล้วก็
เลือดไก่
แล้วก็นานา
ก็คือเดี๋ยวไปทำข้างในต่อใช่ไหม
ไม่รู้ทำไงก็ได้
แล้วแต่ค่ะอาจารย์
ข้างในดีกว่าข้างในดีกว่าไป
ได้ ถ้าทำได้เข้าได้ก็
ข้างในข้างในได้เขาได้เอาข้างในเลยโอเคนี่จะได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีนี่ถุงแล้วมาไงหนู